ค่ะ สวัสดีค่ะ ในโครงการการพัฒนาองค์ความรู้ นวัตกรรม และถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อยกระดับสินค้าเกษตรปลอดภัยจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เรามีวัตถุประสงค์หลักนะคะ สอง วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อจะสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะ ในสินค้าเกษตรปลอดภัยนะคะ รวมทั้งยกระดับรายได้ของกลุ่มเกษตรกร แล้วก็วิสาหกิจชุมชนนะคะ ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ โดยในโครงการนั้นเนี่ยเรามีกิจกรรมนะคะ ในการดำเนินโครงการเนี่ยทั้งหมด เก้า กิจกรรมนะคะ ดำเนินการในระยะเวลา หนึ่ง ปีก็คือ สิบสอง เดือนนะคะ ใน สิบสอง เดือนนั้นเนี่ยเราเริ่มดำเนินงานจากการรวบรวมองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งเป็นองค์ความรู้ในเรื่องของอาหาร แล้วก็ในเรื่องของเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็นำองค์ความรู้ที่ได้จากการวิจัยนั้นเนี่ยมาจัดการให้เป็นองค์ความรู้ที่พร้อมใช้ หมายถึงว่าพร้อมที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยี แล้วก็องค์ความรู้นั้นเนี่ยให้กับกลุ่มเกษตรกร แล้วก็วิสาหกิจชุมชนนะคะ ในลำดับต่อมาเราก็เผยแพร่องค์ความรู้ให้กับกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนที่สนใจนะคะ แล้วก็รับสมัครเขาเข้ามานะคะ แล้วก็ดำเนินการคัดเลือกนะคะ เพื่อให้ เอ่อ เขา เอ่อมีความต้องการที่เหมาะกับตัวขององค์ความรู้ของเรา ในขณะเดียวกันในการคัดเลือกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แล้วก็กลุ่มเกษตรกรเนี่ยเราก็มองถึงความพร้อม และก็ศักยภาพนะคะ ของกลุ่มเกษตรกร และก็วิสาหกิจชุมชนด้วยนะคะ ในการที่จะพัฒนาตัวของผลิตภัณฑ์แปรรูปทางด้านอาหาร แล้วก็เครื่องสำอางนะคะ ความพร้อมที่สำคัญเลยคือตัวของวัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่นะคะ ในขณะเดียวกันความพร้อมที่จะเข้าร่วมโครงการ แล้วก็ร่วมดำเนินงานกับเรานะคะ พอหลังจากที่เราทำการคัดเลือกกลุ่มเกษตรกรตัวนี้แล้วเนี่ย เอ่อ เราก็ทำการจัดการองค์ความรู้นะคะ ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้เหมาะสมกับปัญหาในพื้นที่ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แล้วก็กลุ่มเกษตรกรนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกันนะคะ อันเนี้ยเราก็มามองเรื่องของบริบท เรื่องของปัญหา เรื่องของ อ่า วัตถุดิบต่างๆ รวมถึงการบูรณาการวัตถุดิบที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัย ก็คือในส่วนของ อ่าวิทยาเขตสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งจะมีแปลงสาธิตนะคะ แปลงเกษตรสาธิตต้นแบบนะคะ อัจฉริยะในส่วนของหอมขจรตัวนี้ด้วยนะคะ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มาดำเนินการถ่ายทอดเทคโนโลยีตัวเนี้ย นะคะ ให้กับวิสาหกิจชุมชน แล้วก็กลุ่มเกษตรกรนะคะ ในช่วงระยะเวลา เอ่อ กลางๆโครงการนะคะ แล้วก็ติดตามว่าเอ่อกลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนเนี่ยสามารถที่จะนำความรู้ตัวนี้ไปพัฒนาเป็นตัวของผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อออกจำหน่ายได้นะคะ อย่างไรนะคะ ขั้นตอนหลังก็คือจะเป็นขั้นตอนของการส่งเสริม เมื่อเราส่งเสริมในเรื่องของการแปรรูปแล้ว อีกส่วนหนึ่งที่โครงการนี้ดำเนินงานก็คือส่งเสริมในเรื่องของการจัดตลาด นะคะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนตัวสินค้าเกษตรปลอดภัยตัวนี้ขึ้นมานะคะซึ่งด้วยสถานการณ์นะคะในปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับโรคระบาดนะคะเราก็ดำเนินงานในลักษณะของการทำเป็นตลาดที่เป็นออนไลน์นะคะแล้วก็มาถึงงานในวันนี้ก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะแล้วก็ถอดบทเรียนนะคะรวมทั้งเชิญภาคีจากหลากหลายหน่วยงานนะคะมาแสดงนะคะแนวทางในการดำเนินงานต่อไปในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตัวกิจกรรมทั้งหมดนะคะในโครงการของเรานะคะหลังจากที่เราดำเนินโครงการมาแล้วเนี่ยผลผลิตของโครงการที่เกิดขึ้นเนี่ยสำคัญเลยก็คือตัวของนวัตกรรมการแปรรูปทางทางด้านอาหารเครื่องดื่มแล้วก็เครื่องสำอางนะคะที่สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายอย่างที่เรากล่าวไว้ข้างต้นแล้วว่าเราดูจากปัญหาของพื้นที่นะคะแล้วก็พัฒนาอาจจะเป็นส่วนของปัญหาอาจจะเป็นส่วนการตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่นะคะที่ต้องการมีผลิตภัณฑ์แปรรูปใหม่ๆเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับกลุ่มนะคะของตนเองนะคะตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นทั้งหมดสิบนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์นะคะในสิบนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารจำนวนหกนะคะผลิตภัณฑ์ก็คือมีน้ำพริกปลาช่อนน้ำพริกปลาสลิดผงโรยข้าวรสกุ้งผัดพริกขิงนะคะน้ำยาปลาช่อนซอสผัดไทยแล้วก็ข้าวเกรียบสมุนไพรนะคะในด้านเครื่องดื่มนะคะมีสองผลิตภัณฑ์ก็คือน้ำว่านหางจระเข้ใบเตยแล้วก็พันผลไม้สมุนไพรนะคะในส่วนผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะก็จะมีสองส่วนก็คือ เจลแอลกอฮอล์มะเขือเทศนะคะแล้วก็โลชั่นบำรุงผิวนะคะที่มาจากขมิ้นชันแล้วก็ว่านหางจระเข้นะคะโดยที่นวัตกรรมทั้งสิบนวัตกรรมผลิตภัณฑ์แปรรูปตัวนี้เนี่ยได้ทำการถ่ายทอดให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วก็กลุ่มเกษตรกรเนี่ยทั้งหมดสิบเอ็ดกลุ่มนะคะด้วยกันนะคะโดยที่เราก็เลือกนะคะผลิตภัณฑ์ที่ตรงต่อความต้องการนะคะโดยที่ให้กระจายไป นะคะห้าอำเภอในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็คืออำเภอสามชุกอำเภอเมืองอำเภอบางปะมาสองพี่น้องแล้วก็อู่ทองนะคะโดยที่ในแต่ละ ครั้งนะคะเราก็ลงไปถ่ายทอดในตัวของผลิตภัณฑ์นะคะการลงไปถ่ายทอดอยู่ในช่วงระหว่างเดือนกุมภาถึงเดือนมีนาคมนะคะซึ่งถือว่าเป็นโชคดีก็คือเป็นโชคที่ ช่วงที่ตัวโรคโควิดเนี่ยระบาดแล้วก็ มีแนวโน้มที่ลดลงในช่วงนั้นพอดีเราก็สามารถที่จะลงพื้นที่เพื่อที่จะไปจัดกิจกรรมไปถ่ายทอดเทคโนโลยีได้นะคะแล้วก็หลังจากที่เรากลับขึ้นมาไม่เท่าไหร่ก็ระบาดขึ้นมาใหม่อีกก็เลยทำให้ในตัวของโครงการเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนกันในทุกระยะนะคะเพื่อให้ดำเนินงานโครงการเนี่ยได้เสร็จสิ้นตามระยะเวลาแล้วก็ได้ผลลัพธ์ตามที่กำหนดนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราลงพื้นที่ไปแล้วนะคะตัวกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแต่ละกลุ่มเนี่ยพัฒนาตัวของผลิตภัณฑ์ของตนเองขึ้นมาได้นะคะโดยที่ จะเห็นได้ว่า กลุ่มวิสาหกิจชุมชนอ่ะอย่างกลุ่มแรกนะคะวิสาหกิจชุมชนโคกครามพัฒนาแล้วก็กลุ่มเกษตรเมืองเนอบางปะมาสองกลุ่มนี้ร่วมกันแล้วก็ พัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำพริกปลาช่อนย่างบางปะมาอันนี้เป็นชื่อนะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลสระแก้วนะคะก็ พัฒนาตัวผลิตภัณฑ์น้ำพริกปลาสลิดที่เป็นน้ำพริกปลาสลิดแม่ลำยองก็คือเป็นชื่อของแบรนด์นะคะของตัวของวิสาหกิจชุมชนนั่นเองเลยนะคะในขณะเดียวกันกลุ่มสร้างสรรค์ปันสุขนะคะก็พัฒนาตัวของน้ำยาปลาช่อนของกลุ่มขึ้นมานะคะกลุ่มส่งเสริมอาชีพเกษตรกรหมู่สามตำบลพิหารแดงนะคะก็เป็นซอสผัดไทยนะคะกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งขาวอันนี้ก็จะเป็นผงโรยข้าวนะคะเป็นแบรนด์ของ ผลิตภัณฑ์นั่นเองเลยนะคะ โอเชียนะคะกลุ่มส่งเสริมอาชีพบ้านวังกลุ่มพัฒนานะคะก็เป็นข้าวเกรียบเห็ดซึ่งเป็นสมุนไพรนะคะในส่วนของใกล้ๆวิทยาเขตเรานี่เองนะคะกลุ่มโรงสีชุมชนตำบลโคกโคเท่าแล้วก็กลุ่มเกษตรปลอดสารโคกโคเท่านะคะกลุ่มแรกก็เป็นน้ำพันสมุนไพรของกลุ่มแม่บ้านนะคะกลุ่มที่สองกลุ่มเกษตรปลอดสารก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะว่านหางจระเข้ในน้ำใบเตยนะคะก็จะเป็นตัวของเอ่อเครื่องดื่มนะคะในตัวของผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องสำอางก็จะมีสองวิสาหกิจชุมชนนะคะวิสาหกิจชุมชน แอล ยี่สิบสาม นะคะก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็น body lotion ที่เป็น whitening perfume นะคะแล้วก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เป็นสวนกล้วยอู่ทองนะคะกลุ่มนี้ก็จะได้เป็น เจลแอลกอฮอล์นะคะที่ทำจากมะเขือเทศเชอรี่ซึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะวัตถุดิบที่มาจากการผลิตของวิสาหกิจชุมชนเองนะคะเราจะเห็นว่าในแต่ละวิสาหกิจชุมชนหรือกลุ่มเกษตรกรเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ซึ่งออกมาของตนเองนะคะ การจัดจำหน่ายอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะเนื่องด้วยจากที่เราบอกว่าเรามีการปรับเปลี่ยนการดำเนินงานกันในหลายด้านนะคะการจัดจำหน่ายในที่นี้เนี่ยก็เลยเน้นช่องทางที่สามารถดำเนินการได้ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดนะคะโรคไวรัสโคโรนาตัวนี้ก็คือช่องทางทางการตลาดออนไลน์แล้วก็เรามองว่าจะเป็นช่องทางหนึ่งในการกระจายนะคะผลิตภัณฑ์แล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรต่างๆของจังหวัดสุพรรณบุรีให้ขยายกระจายออกสู่วงกว้างได้นะคะอันนี้ก็เลยถือเป็นเหมือนต้นแบบส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะทำตัวก้าวเดินก้าวแรกเพื่อที่จะทำให้เห็นว่าการขายของผ่านช่องทางตลาดอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถที่จะทำได้ในลักษณะของสินค้าเกษตรโดยที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตเองเนี่ยก็จะเป็นตัวกลางนะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะพาวิสาหกิจชุมชนแล้วก็กลุ่มเกษตรกรนะคะช่วยกันเข้าสู่ในช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้นะคะเราทำในสองส่วนก็คือช่องทางที่จะเป็น Facebook นะคะผ่านตัวเว็บไซต์ผ่านตัว Facebook ของหอมขจรฟาร์มนะคะอันนี้ก็คือเป็นตัว Facebook ของมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องกับการยกระดับนะคะสินค้าเกษตรปลอดภัยอยู่แล้วนะคะก็ ผ่านทางช่องทางนี้ก็เอาผลิตภัณฑ์ทั้ง สิบ ผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยนะคะเข้าสู่ในตัวช่องทางนี้นะคะในขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นผลก่อนว่ามียอดไลค์ที่จะเพิ่มขึ้นนะคะมีการเข้าถึงแล้วก็ในกลุ่มของ Facebook ตัวเนี้ยคนที่เข้าถึงส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายแล้วก็มีอายุอยู่ในวัยช่วงทำงานนะคะอันนี้ก็คือเป็นในตัวของ Facebook ในขณะเดียวกันนะคะในส่วนของ Facebook Shop นะคะเราก็เข้าไปเพื่อที่จะปรับในเรื่องของการทำนำผลผลิตนะคะผลิตภัณฑ์ในงานเนี้ยเข้าสู่ในตัว Facebook Shop ด้วยเพื่อให้มีการขายในช่องทางที่เป็นออนไลน์ที่เต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะคะนอกเหนือจากการขายผ่าน Facebook อย่างเดียวนะคะก็มีหลากหลายนะคะผลนะคะเหมือนเดิมค่ะกลุ่มเป้าหมายก็ยังเป็นกลุ่มเดิมที่เข้าถึงช็อปนะคะก็คือกลุ่มเป็นผู้หญิงนะคะอยู่ในช่วงวัยทำงานนะคะแล้วก็มีการเข้าถึงเพจนะคะในช่วงอายุที่เป็นวัย สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปีเนี่ยเยอะที่สุดด้วยนะคะในขณะเดียวกันนะคะเราทำแพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะเพื่อช่วยพัฒนาในตัวของตลาดเพื่อแลกเปลี่ยนในตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะรวมถึงจะขยายเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสินค้าเกษตรปลอดภัยในสุพรรณบุรีต่อไปในอนาคตนะคะนั่นคือเราทำตัวของเว็บไซต์นะคะแพลตฟอร์มในเว็บไซต์ซึ่งในตัวแพลตฟอร์มในเว็บไซต์เนี่ยก็จะเป็นทั้งช่องทางในการให้ความรู้นะคะช่องทางในการสื่อสารข้อมูลรวมถึงเป็นช่องทางในการจัดจำหน่ายตัวของผลิตภัณฑ์นี้ด้วยนะคะก็คือทำระบบ อีคอมเมิร์ซในตัวของเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์หอมขจรนะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าถึงได้แล้วแล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูแล้วก็รับความรู้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะคะภายในตัวเว็บไซต์นั้นได้ด้วยนะคะอีกจุดหนึ่งนะคะที่เรามีการปรับเปลี่ยนในตัวการดำเนินงานโครงการก็คือในเรื่องของอาการจัดนะคะนิทรรศการแล้วก็การถอดบทเรียนเราทำในรูปของ virtual exhibition นะคะซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวของเกษตรกรแล้วก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเข้ามานะคะแสดงผลงานของตนเองนะคะผ่านระบบออนไลน์นะคะซึ่งระบบออนไลน์ตอนนี้เนี่ยก็พร้อมนะคะในวันนี้เนี่ยในขณะที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะในระบบออนไลน์ที่เป็น virtual exhibition เนี่ยพร้อมแล้วนะคะให้ท่านเข้านะคะรับชมในตัวของข้อมูลในแต่ละผลิตภัณฑ์ซึ่งก็จะสื่อถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วก็กลุ่มเกษตรกรในแต่ละกลุ่มผลิตภัณฑ์ของเขานะคะความรู้สึกของเขาอันนี้ก็จะถูกพูดถึงนะคะอยู่ในบูธแต่ละบูธก็แนะนำนะคะเชิญชวนนะคะเข้าไปร่วมชมกันนะคะสามารถที่จะกดเข้ามาร่วมชมกันได้เลยนะคะตรงนี้นะคะในขณะเดียวกันนะคะมาถึงส่วนที่สำคัญเลยก็คือในโครงการนี้เนี่ยนะคะนำมาสู่ผลลัพธ์ที่สำคัญเลยนะคะสองส่วนนะคะผลลัพธ์ที่สำคัญก็คือการมีรายได้เพิ่มขึ้นของตัวของเกษตรกรนะคะกลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนนะคะจาก การที่มีผลิตภัณฑ์แปรรูปทั้งทางด้านอาหารเครื่องสำอางนะคะหรือแม้แต่เครื่องดื่มตัวนี้มากขึ้นนะคะก็คาดการณ์ว่าน่าจะเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกได้ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทต่อคนแล้วก็ต่อปีนะคะในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะสร้างเครือข่ายความร่วมมือนะคะของกลุ่มเกษตรกรและก็วิสาหกิจชุมชนนั้นเนี่ยในลักษณะของการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์ที่เราทำเป็นต้นแบบให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะสรุปตัวของโครงการนี้คร่าวๆนะคะเราก็จะเห็นว่าโครงการนี้เนี่ยเริ่มต้นจากการนำองค์ความรู้นะคะถ่ายทอดแล้วก็สร้างให้เกิดการยกระดับหรือการเปลี่ยนแปลงในระดับของชุมชนนะคะซึ่งก็เป็นวัตถุประสงค์ของโครงการและในขณะเดียวกันก็เป็นวัตถุประสงค์ของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตที่จะดำเนินงานในเรื่องของการวิจัยในเชิงพื้นที่ด้วยเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ